รัก อันนี้นะคะก็คือดอกรัก ความรัก ต้นรัก อันนี้ยังไม่ ยังไม่เป็นดอกเลย อันนี้แขวนด้วย ต้นกะเพราอันนี้ดอกรักยังไม่เป็นดอกตีเด้ดอกรักเรา ไอ้นี่ดีปรีหรือว่าปลากลางก็ว่าพริกนะคะนะ ถึงไอ้นี่ ไอ้นี่มะนาวค่ะ อันนี้กะหรี่ปรีดีปรี ดีปรี ไอ้นี้มะละกอ ไม่ได้รดน้ำทีมันเดียวแต่ว่าฝนตก อันนี้มะนาวดอกมะนาว นี่มะนาวมะนาวค่ะมะนาว มะนาว พริก แต่ว่าไม่เคยทำกับข้าวเลยหรอ